มื้อนี้ มื้อนี้พีเลี้ยงค่ะ พีบอกไม่รู้เรื่องเลยเลย ว้าว คนเยอะอ่ะ หิวมาก
我我公司要请外国人也请不到，因为我，因为他还没加到来。
เราได้กินแล้วค่ะ สั่งเป็น หมูสามชั้น อันนี้เขาเรียกว่าอะไร สั่งเป็นหมูสามชั้นไปสองที่นะคะ แล้วก็ ซุปกิมจิหนึ่ง แล้วก็ ไข่ตุ๋นหนึ่งนะคะ คุณพีสั่งเบียร์เดี๋ยวก็อยากกินอะไร ทำให้แล้วค่ะ แล้วเขาจะทำเร็วมาก คอยดูนะคะ ตุยมาก หน้าตุยเย่มาก ไข่ตุ๋นที่ไหนอะ ไข่ตุ๋น ไข่ตุ๋นร้อนมาก โอ้โห ไข่ตุ๋น ข้าวสองบอกยัง ยังไม่ได้บอก ข้าวสอง เมื่อกี้พี่บอกว่าอร่อยมาก กินให้ดูหน่อยนะคะ มันต่างกับที่บ้านเราไงอะ
มันเหมือนมันเผ็ดกว่า
มันเผ็ดกว่า เดี๋ยวคิดว่าเกาหลีมันจะไม่เผ็ดนะ